ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สถานการณ์ที่บริเวณชายแดนไทยกับเมียนมานั้นก็ยังคงไม่เป็นที่ไว้วางใจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตรงบริเวณตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้ยังคงมีชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเดินทางอพยพเข้ามาหนีตายเข้ามาจากเหตุการณ์รัฐประหารที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยนะฮะชาวกะเหรี่ยงจากพม่าจำนวนมากยังอพยพข้ามแม่น้ำสาละวินมายังฝั่งที่ ฝั่งลี้ภัยประเทศไทยแล้วก็มานั่งกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะฮะขณะที่บางส่วนก็หลบซ่อนอยู่ในป่าตามแนวตะเข็บชายแดนผู้อพยพ นะฮะทั้งหมดนั้นก็ประกอบไปด้วยผู้ป่วยบ้างเด็กบ้างผู้สูงอายุบ้างนะฮะเดินทางข้ามแม่น้ำสาละวินมายังฝั่งของเราที่บริเวณปากห้วยแม่สะเกิบที่แม่สะเรียงอำเภอแม่สามแลบจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แล้วสายวันนี้ฮะมีเรือลำหนึ่งล่องมาตามแม่น้ำสาละวินนะครับด้วยความเร็วก่อนที่จะชะลออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลส่วนตำบลแม่สามแลบ ตรงนั้นเนี่ยมีทหารพรานประจำการรักษาความปลอดภัยอยู่นะครับก่อนจะปฏิเสธให้จอดเทียบท่าแล้วผ่านไปประมาณสัก1 ชั่วโมงเรืออีกลำเนี่ยคือเรือลำนี้เนี่ยแหละ
โอ้คนเต็มเลยอะคนเต็มเลย
ก็กลับมาอีกฮะพร้อมกับธงพยาบาลปักที่ท้ายเรือครับมีชาวกะเหรี่ยงได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลายรายด้วยกันก็เลยเร่งประสานรถโรงพยาบาลศพเมยพร้อมกับทีมแพทย์เข้าช่วยเหลือ
กลับมาอีก
โอ้โห
ไปเจอผู้บาดเจ็บเนี่ย7 รายครับหลังจากถูกทหารโจมตีเมื่อ 27 มีนาที่ผ่านมาผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาเป็นชายอายุ 48 ปีเล่าบอกว่าถูกแรงระเบิดก่อนที่ตัวเองจะสลบไปนะฮะ
โอ้โห
แล้วฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยร่างกายมันเจ็บปวดไปหมดก่อนจะหนีตายมายังฝั่งไทยนี่คือที่มั่นสุดท้ายของเขา
อืม
ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยครับไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าในพื้นที่นะฮะแต่ให้เฝ้าสังเกตการณ์ที่บริเวณตำบลแม่สามแลบเท่านั้นเพราะว่าตลอดแนวของแม่น้ำสาละวินตอนนี้เนี่ยทหารต้องทำหน้าที่ตรึงกำลังความปลอดภัยอย่างแน่นหนา
อืม
แล้วเมื่อช่วงเช้ามีคลิปชาวกะเหรี่ยงนะฮะ ที่กำลังอพยพเข้ามาในประเทศไทยด้วย อพยพเข้ามาได้เพียงคืนเดียวครับแต่ว่าต้องถูกทหารไทยเนี่ยเจรจาให้กลับไปพร้อมกับระบุอีกว่าจะมีความปลอดภัยมากกว่า 2 วันก่อน หลังจากเกิดการสู้รบที่ฐานอูแวท่าและฐานอีตูท่านะฮะแล้วก็ยืนยันว่าทหารพม่าเนี่ยจะไม่มาโจมตีหรือว่าถล่มทำร้ายฐานอีก ตลอดแนวสาละวินเนี่ยมีทหารพรานดูแลแล้วก็ป้องกันไม่ให้ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยข้ามมายังประเทศไทยนะฮะ เพราะว่าของเรานั้นยังถือได้ว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แล้วเขาก็พยายามหาทางที่ดีที่สุดก็คือผลักดันกลับประเทศแต่ทางนั้นก็อยากจะมาเนี่ยแหละมันคือความยากในสถานการณ์แบบนี้
อืม อืม
อืม
อืมอืม
เขาหนีสงครามมาแต่เรามีหน้าที่เหมือนกับว่าต้องผลักเขาออกไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ล่าสุดมียอดชาวกะเหรี่ยงในเขตรับผิดชอบของกองทัพกำลังกะเหรี่ยงอิสระหรือว่า KNU หนีภัยสงครามเข้ามาอยู่ที่บริเวณพื้นที่ตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงเนี่ยนับได้ประมาณ 2,194 คน ไปถามอธิบดีกรมสารนิเทศคุณธานีแสงรัตน์ครับรวมถึงท่านเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศด้วย
ทูตสาธารณ และทีมประเทศไทยทั่วโลกนะครับ
ก็ยืนยันบอกว่าขอให้มั่นใจว่าไทยนั้นมีประสบการณ์
มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย
รับมือกับผู้อพยพเข้าไทยตามหลักมนุษยธรรมนะฮะ
ในต่างแดนกว่า 1.6 ล้านคน
แล้วก็หลักสากลระหว่างประเทศมาโดยตลอดฝ่ายความมั่นคงนั้นเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมแนวที่จะรองรับแล้วก็ปฏิบัติไว้แล้ว เห็นว่าตอนนี้ยังให้อยู่แถบๆริมแม่น้ำไปก่อน
อืม ตรงขอบใช่ไหม
ใช่แล้วให้ทหารดู
เขาไม่มีบ้านแล้วอ่ะ
ยังไม่ให้เข้ามาข้างในที่จะต้องเป็นหน้าที่ของพลเรือนและที่ต้องดูต้องรับผิดชอบร่วมกัน
อืม ครับ คือเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นจริงๆนะเขากำลังหนีจากภัยสงครามมาเรา
นะ แหม
มัน พูดไม่ออกจริงๆมันจะพูดยังไงใช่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 
กระอักกระอ่วนไปหมด
ก็ตามหลักมนุษยธรรมเราก็
ฮะ
ใช่ต้อง
ต้องช่วย
ต้องรับไว้ก่อน
ดูแลต้องดูแลอยู่แล้ว
เขา
ครับ
ใช่
ครับ
นะคะแต่ว่าจะเป็นอย่างนี้นานขนาดไหนอันนี้ไม่มีใครทราบนะ
ครับ
ฮะ
คะ
สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ